กรับสบายดีท่านผู้ชมที่เขารบหาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ้องอาคาซาโยหรือว่าอาคาญาโยนั่นเอทุกคนก่อนมื้อนี้กับมาพ่อครับเฮาสองคนเซนเก่าเซนเก๋พี่น้องก็คือมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ห้วยใายพี่น้องซึ่งเฮาเดินทางมาเจมองสิงเมืองสิงมาเจเวลาประมาณสิบโมงสิบโมงแล้วมาฮอดอยู่โดนลังทางสิบสองโมงกว่ากเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่ากว่าแล้วก็มาต่อรถ ไปบอกแก้วก็คือพอยใสนี้ประมาณสี่สองโมงมาตั้งแต่สิบสองโมงจนพอ<ม>ส,สี่โมงแรงนอนจังสีพอร์ตเนะาะขืวอนี้เขากับยู่ทีสสทพอยใสกีพอรเนาะซ,ซึ่งมืามมาซึ่งตอนนี้ก็บรรยากาศค่ขค่มลงแล้วพี่น้องระมาณหกโมงแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ฮรก็สีออกไปซอมนำซองได้กินพี่น้องคือการคอนที่เข้าเศร้าอยู่ าประมาณ mhm. นี้เนาะทุกคนนึ่ประมาณนี้โบแพงดอนประมาณแสนเศร้านะทุกคนแสนเศร้าแต่ว่าโบมีอขนาดนะทุกคนโบมีสองร้อยกว่าบาทเแมนโบมีโบมีเนี่นทุกคนผ่าเซตโตกของโบมีเนาะทุกคนทีวีโบมีเอเอนเมสเอสียะแมนเนี่ยทุกคนประมาณนี้แหละแต่ว่าเพราะพยามละพยามละ็อยู่ได้เนาะทุกคนเขาก็นอนได้ที่นั่เแมนแมนเดี๋ยวเหาสิไปซอน กินนอททุกคนสองกินข่าวกันพี่น้องแม่แม่สองไอซิมินอยากกินกอกินบอซะว่าพ่อกับบ๊อบหัว่าอันจุดไข่อาหารมันมีอยู่งใส่แดดเพราะว่าเขาก็ปิดคอนตักทิ้งนอกโมเมนต์โมเมนต์บัลนะครับก็พ่อกับบ๊อบหัว่ามันมีอยู่งใส่แดดนอกซึ่งเขาเป็นสไปซอกกินอะไรพี่น้องตอนนี้เราก็เอามายังดังน้องของห้องผักแล้วน้อพี่น้องจะใช้ซอกกินแถวนี้แหละ บรรยากาศตอนแรกๆก็สิประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้คิดว่าเฮายูไก่ประเทศไทยสุดแล้วนะพี่นอ้องยู่ทัโสายก็เมื่ออื่นประมาณ12โมงนี้ค่ะชิออกเดินทานไปดานมิตรภาพเนาะดานมิตรภาพไทยลาวที่บออ่ายยโบอเก้วนี่พี่นอ้อง ต้องขางหันใชเป็นเมื่อกี้ไปถึงบอกเกี่ยวนี่มันใหญ่พอทุกคนสำรวจมาแล้วน,น่าจะเป็นตลาดนพี่น้นนองตลาดเศร้าที่บอกเกิคิดว่าเมื่อกี้มาฮอตนี่ก็ไปเดินสำรวจมาแล้วนี่น่าจะเป็นคิวโลดเนาะไปตัางแข่งไปด้านมอสมันมีหลางจอกแถวนี้ยจะมีรถตุกรถตุกแล้วค่ะรถแบบนี้เนาะที่ขับส่งนักท่องเที่ยว มีทำแบบว่ารดต้ตุ้นท่าไปด้านนี้ด้านนี้ประมาณ1อยบาทลอยบาท่บพันเกียรห้าสิบพนียรนแต่รถน้ำทามันถือไ้ใส่นี่ประมาณเซนซาเซนซาเออสองบาทเนาะปรมานสองร้กว่าบาทพี่น้อง้โอ้โห่าอันนี่ตรงข้ามนี่ก็เป็นห้างข้าซอยพี่น้องเดี๋ยวไปซอกกินแถวนี้แหละ ก็โบโห่าหัวว่นาาอาหารเด็ดๆที่ว่าแซ่บๆเน,นี่ยมันมีรสสายเนะาะบอไดเป็นคนในท้องในท้องที่เดพี่น้องเป็นคนต่างถิ่นนี่ก็เป็นคำทำยิดเนาะที่เฮาได้มาที่บอ่อแก้วหรือว่าหอยสายอันบี้ไม่บอกมาที่หอยสายพี่น้องซึ่งซึ่ง่าในตัวฐานะเป็นในแขวงเกาะเคมาแล้วก็คือเมืองเมืองพี่น้อง ไปหาไอา้ไม่หมดโง่คันที่สองแล้วทุกคนแมนมาบอกเกอ่ยวที่ว่าเป็นคันที่สองเลยว่าก็เพราะอย่าตันรางกันมาสงสาเป็นถามาห้อยสายก็เป็นคันทำอิดเน,ะนะาะน่าจังว่ะเ่างจะเดี๋ยวไปเดินสำรวจด,ดูก่อนพี่เนาะเพือตอนนี้ยางเลาะไปโบโหติท,ทาง ตลาดสีดอนมีสีดอนมีย hmm> ังเปิดอยู่กัน้องตลาดยังเปิดอยู่ เดี๋ยวเขาไปเดินสำรวจตลาดก่อนจบก่อนคิดว่าตลาดนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อพี่น้องคือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยแหละรถมีสิบพักกิวมีผลไม้เต็มเลยพี่น้องมีทุเรียนไข่น้ำพี่น้องโอ้โหเขาจ่อไข่ราคาเท่าไรเคยกินทำเองคิดว่ารสชาติมันบ่ค่อยคุ้นเคยพี่น้อง เขาบรรยากาศไปในตลาดนะพี่น้องกำลังเก็บของ่กำลังเก็บเครื่องเก็บของขนาดบ้านเาจะมีอย่างแล้วพี่น้องเราจะเก็บเครื่องเก็บของหมดล้ว nó nó chắc bênตลาด sao <laughs> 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 nha bớt <med> คิดว่าน่าจะเป็นตลาดเศรา้าพี่เนอะเดี๋ยวเมื่อเอื่ถ้ามีเวลาสิมาแวะถ่ายให้โทกสมได้เบิ่มเนาะ าตองนหัวอยู่หนัครับเนมีเป็รที่ใหญ่มากไปซานครับนยส่วนว่าเาก็หนารถดข้อคัดที่จะกลายแล้วก็มีอาการอ่อนอเปลียนน้อหนึ่งสิครจะประมาณนี้นี่ทุกคนคือสว่ปแคลเซนิเกียนี freely, ่เนาะทุกคนนี่ สิบผ้ากิบอันนี้สิบผ้ากิบอันนี้หาผ้ากิบทํามบแมนเศร้าหาผ้ากิบเนาะทุกคนเก้ยเขาสอยถอยนึ่งกันเศร้าหาผ้ากิบเนาะกรหาสิบาทเนาะทุกคนหาสิบาทสออาต้ากันราคาคือกลางเนาะทุกคนอันนี้เศร้าบาทอันนี้ก็เศร้าบาทอันนี้สิบบาทหาสิบบาทเนาะสั่มกับเข่าซอยถอยนึงเนาะทุกคน can nine one one there <tip> you know you say you're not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  ញ៉ែពីណងក្ដៅផោមោចសាក់ណប់ជិមខោតាគិនក្ដៅផោមោចសាក់ណងណែ ขอไม่ยากกินข้าวกันเด้อพี่น้องโอเคทุกคนกมนประมานนี้เนาะทุกคนคือม่ขาี่อาหารนี่มันอาหารนี่มันโดนแหลวทุกคน ทางกานที่จะเย็นนะมันเป็นตลาดเศ้าพี่น้องเขาจะเห็นแต่เ้านอากาศอาหารเรองกที่จจเย็นมันส้มอีนงนะทุกคอนอาหารมิกิตนแซงกิเน,นาะมันดนแล้วกนันแต่พเศร้าแล้วทุกคนมันเลี่เวเรา็ส้เลยทีนะทุกคนีปัดนนอใประมาณนี้เลย